พี่มิกกลับมาพอดี
Te li metto
อันนี้ที่รัก
perché c'è, c'è qualche formichina e l'ho lavati, eh.
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
พี่มิกไปตัดอาร์ติโชกมานะคะ สดๆจากสวนเดี๋ยวนี้เลย นี่ เมนูที่จะนำเสนอวันนี้นะคะ แปลกใหม่ และกุ๊กไก่ไม่เคยทำไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่เคยกินด้วย แต่อยากลองทำเพราะว่าหน่อไม้มันเหลือนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูปลาแล้วก็จะทำหน่อไม้แล้วก็ผักอื่น กินคู่กับเมนูปลาของเราด้วย มีปลาสองชนิดนะคะวันนี้ มันเป็นตระกูลปลากระพงนะคะ แต่ไม่ใช่ปลากระพง สดมาก สดมากๆเลย ที่รักกินอันนี้ป่ะนี่ ที่รักชอบไหม
ไม่กิน
ที่รักชอบ
No, ไม่ชอบ
ดูปลาซาบะอุ้ยนี่ตัวเล็กอะ่ะ ไม่เคยทำปลาลงคลิปเลยเนี่ย ครั้งแรกครั้งแรก ที่จะทำทุกขั้นตอนนะคะ ของปลาเผาเกลือที่กุ๊กไก่ทำกินประจำเลย แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่เพราะว่าทำบ่อยอะดูดิเงยใส่มัน ล้างทำความสะอาดปลาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เสียดายอะปลาซาบะต้องตัดหางมันออก เพราะว่าตัวมันยาวเกินไป ยาวเกินกว่าถาดที่ใช้ย่างเนาะ มันก็ขี้เหร่นิดหน่อยเวลาไม่มีหาง แต่ไม่เป็นไรขอให้รสชาติดีก็พอแล้วเนาะ พริกไทยนะคะ แล้วก็กระเทียม เดี๋ยวเราจะมาหมักปลาซาบะกัน กระเทียมพริกไทยที่ตำแล้วนะคะ ใส่ชามใบใหญ่ แล้วก็ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวเราจะทำน้ำซอสในนี้ แล้วค่อยเอาปลาลงมาคลุกนะคะ แล้วก็หมัก ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็น้ำมันงานะคะ ลืมบั้งปลาซาบะ มันจะได้เข้าเนื้อเนาะ เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาคลุกกับน้ำซอส คลุกซอสเรียบร้อย เอาซอสกรอกท้องปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปหมักในตู้เย็น ส่วนหนึ่งจะเอามาย่าง แล้วส่วนหนึ่งก็จะเอาแช่ช่องฟรีซนะคะ นี่เป็นหน่อไม้ต้มที่เหลืออยู่ในตู้เย็นนะคะ ที่เก็บมาครั้งสุดท้ายของปีนี้เนาะ จะมาทำเมนูที่ไม่รู้ออกมาจะอร่อยไหม คาดว่าน่าจะอร่อยละ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะทุบนะ อันนี้เป็นที่ทุบเนื้อนะคะ ได้แล้วหนึ่ง ตรงปลายไม่ต้องไปทุบมันมากมันเละ <laughs> น่ากินแฮะ ทุบแล้วนะคะนี่มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ ตรงปลายนี้เหลือไว้เนาะเพราะว่ามันอ่อนมากๆถ้าเราไปทุบมันก็จะเละ ปลาของเราสงสัยก็คงต้อง ตัดหางอีกเหมือนกัน เพราะว่ามันเลยที่ย่างมา เกลือนิดนึงยัดเข้าไปในท้อง แล้วก็ ใบตะไคร้นะคะ เสียดายอะใบมะกรูดแบบเหลือน้อยมากนะคะ ก็เลย ไม่ยัดลงไป ถ้าใบมะกรูดเยอะนะ ยัดใบมะกรูดลงไปด้วยหอมแน่นอนเนาะ แล้วก็เกลือ พอกลงไป กุ๊กไก่ไม่ได้เอาไปผสมแป้งมันอะไรด้วยนะ เห็นใน Google นะคะ เขาผสมแป้งมัน ไม่เคยผสมนะ กุ๊กไก่ใช้เกลืออย่างเดียวนะคะ เพราะว่าพ่อลูกเนี่ยชอบเกลือมากเลย ชอบเกล็ดเกลือ เวลาแกะเนื้อปลาออกแล้วเนาะ เขาก็จะมาแกะเกล็ดเกลือพวกนี้โรยๆลงไปบนเนื้อปลา เพราะฉะนั้นกุ๊กไก่ก็เลยไม่ ผสมอะไรนะคะ อืม อ่า อีกด้านหนึ่ง อยู่บนตะแกรงหมดแล้วนะคะ ปลาย่างเกลือ ปลาย่างซอส เดี๋ยวเรา เอาเข้าเตาอบกัน กูไก่ไม่ได้วอร์มเตาอบนะคะ เวลาเราย่างปลาในเตาอบเนี่ยไม่จำเป็นต้องวอร์มเตาอบเลยนะ ใช้ไฟที่ สองร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ วิธีนี้นะจะทำให้ปลาย่างของเราออกมาเหมือนกับ ย่างบนเตาถ่านเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ สามสิบห้า นาทีเท่านั้นเอง น้ำซอสที่เหลือจากหมักปลานะคะ เทใส่ลงไปในหม้อ เดี๋ยวเราจะไปต้มให้เดือด แล้วพริกขี้หนูพวกนี้เดี๋ยวเราจะสับละเอียดนะคะ รอให้น้ำซอสเย็นเราก็จะปรุงด้วยพริกขี้หนูแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ เดือดแล้วนะคะ ปิดแก๊ส หน่อไม้ทุบเรียบร้อยแล้ว ผักหั่นเรียบร้อยแล้ว มีพริกหวานแครอท แล้วก็อาร์ติโชกสดๆจากสวนของเรานะคะ ที่ทำความสะอาดแล้วก็เอาไปแช่น้ำมะนาว ล้างเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน บีบน้ำออก คราวนี้เราก็จะมาผสมแป้งนะคะ ทำผักชุบแป้งทอด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ หน่อไม้ชุบแป้งทอดครั้งแรกจะเป็นยังไงนะคะ กูไก่จะใส่แป้งแบบผสมผสมกันเท่าที่มีนะ อันนี้คือแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าเนี่ยมันทำให้กรอบแบบกรอบแน่นกรอบแข็งๆอะเนาะ ชอบมาก แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็แป้งสาลี ที่กุ๊กไก่ใส่แป้งสาลีด้วยเนี่ยก็เพราะว่าขี้เกียจเปิดแป้งข้าวเจ้าถุงใหม่ ถุงนี้มันหมดแล้ว กรอบอร่อยเหมือนกัน แป้งสาลีก็จะให้กรอบแบบกรอบนุ่มๆนะคะ กรอบเบาๆ พริกไทยดำ ซีอิ๊วขาว และน้ำเปล่า ใส่ลงไปแต่น้อยก่อน ก็ไม่น้อยแล้วเนี่ย ผสมแป้งจนเป็นที่พอใจแล้วนะ กุ๊กไก่จะใส่ดอกอาร์ติโชกลงไปก่อนนะคะ หมักเอาไว้ในแป้งนี่แหละ ทอดก่อนอย่างอื่น เพราะว่าอาร์ติโชกเนี่ย ล้างจากน้ำมะนาวแล้ว มันก็จะดำเนาะ เออ พูดถึงเรื่องอาร์ติโชกเคยมี เอ่อ คนหนึ่งนะคะ มาคอมเมนต์ว่ากุ๊กไก่ ว่าโง่ คนเขารู้กันทั้งประเทศ ว่า เอาหัวปลีแช่เกลือมันจะไม่ดำ ซึ่ง คือเหมือนเขาไม่รู้อ่ะ คนพวกนี้เหมือนกับว่าเขารู้เฉพาะในสิ่งที่เขารู้ เขาไม่รู้อย่างอื่นที่คนอื่นทำ ตอนที่กุ๊กไก่ทำทอดมันหัวปลีเนาะ ที่เอาหัวปลีไปแช่น้ำเอ่อน้ำมะนาว หรือว่าน้ำส้มเนี่ยจำไม่ได้แล้ว แล้วพอล้างออกมาเนี่ยหัวปลีมันดำ แต่พอเอาไปทำอาหารแล้วสีมันก็กลับขาวเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า เอ่อตอนที่เราขึ้นมาจากน้ำมะนาวน้ำมะขามหรือน้ำส้มสายชูแล้วเนี่ยที่เราไปแช่มันก็ดำเป็นเรื่องปกตินะ อย่างที่บ้านแม่นะคะ ที่บ้านของกุ๊กไก่ภาคกลางเนี่ยทำมาตลอดเลยคือเอาไปแช่น้ำมะขามน้ำมะนาวนะ ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำมะขามเพราะราคาถูกนะคะ มะนาวมันแพง คือเป็นเรื่องปกติอะส่วนบ้านใครแช่เกลือก็แช่ไปเนาะกุ๊กไก่ไม่เคยไปว่าใครว่าแช่เกลือใครก็ทำกัน ไม่บ้านใครบ้านมันแล้วแต่ใครเขาสอนมาแบบนั้น อาร์ติโชกนี่เหมือนกันกับหัวปลีนะคะ เหมือนกันเลยต้องเอาไปแช่น้ำมะนาวไม่งั้นมันก็จะดำเนาะ ถ้าเราเอาขึ้นมา ล้างจากน้ำมะนาวแล้วเนี่ยเราต้องมาทำอาหารทันทีไม่งั้นมันก็ดำเหมือนกันนะ เมื่อกี้กุ๊กไก่เพิ่งกลับปลานะคะ ปลาซาบะต้องกลับปลาเผาเกลือไม่ต้องกลับเนาะ เจอปัญหาละเดี๋ยวให้ทุกคนดูน่าสงสารปลาตัวนึงมากเลยอะ ปลาตัวมันเล็กกว่าไอ้ร่องที่เอาไปวางอะวางตรงริมๆอะร่องมันใหญ่เนาะร่องตะแกรงอะ เนื้อมันหล่นลงไปตอนกลับ ยืดย้วยเหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนยางโดนความร้อน หิวใช่ไหมที่รัก
ใช่
ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ อร่อยไหมจ๊ะ
ใช่
พี่มีกำลังกินพาสต้าอบชีสนะคะกุ๊กไก่ทำเมื่อวาน มันเหลือ ว่าจะแช่ตู้เย็นนางบอกแช่ตู้เย็นเอาไว้กินพรุ่งนี้ ตอนนี้เริ่มหิวแล้วสิ
Ma e te quei peperoncini che ci fai? La salsa?
ใช่ค่ะ
Te la mangi col, pe- col, pe- col pesce? Con i legumi?
อืม อร่อยไหมอร่อยไหม
Mm, ma anche veramente. Anche se io lo so, non ci tiro tanto, allora.
ใช่แต่น้ำหวานชอบ
Io sono curioso di sentire quello lì. Si fa, mm, perché è fritto non lo devo mangiare.
บามบัว ใครก็ไม่เคยกินแล้วก็ไม่รู้ว่ามันทำได้ไหมมันน่าจะทำได้ล่ะ
Proprio curioso.
อืมน่าจะอร่อย อืมอร่อย
Croccante.
น้ำหวานเนี่ยชอบมากเลยแครอททอด วันนี้ลูกกลับดึกอีกแล้ว เลิกเรียนทุ่มหนึ่งกว่าจะถึงบ้าน สองทุ่มครึ่งอ่ะ เสร็จแล้วปลาของเรา นี่ไง ทุกคนดูตอนที่กลับปลาดูดิมันหล่นลงไปข้างล่าง ถึงตาหน่อไม้จะเอาไปทอด กูไก่ขอใส่แว่นก่อนนะ กลัวมากเลยน้ำมันกระเด็น แล้วก็รูดแขนเสื้อมา ยาวๆหน่อย จะได้กันน้ำมันกระเด็นใส่มือ เพราะกลัวมันกระเด็นมากเลย หน่อไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ไม่รู้อะเราไม่เคยทอดเนาะ แล้วมันดูแบบมีฉ่ำๆน้ำความฉ่ำน้ำ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด ให้ความรู้สึกเหมือนนี่เลยอะ กล้วยทอด <laughs> มีความคล้ายกล้วยทอดมากเลย กล้วยทอดมันทอดอะไรแบบนี้ น่ากินอยู่นะทุกคน ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ มื้อเย็นของเรา น้ำซอสใส่พริกสับไปแล้ว คราวนี้ก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำส้ม น้ำส้มสายชู กุ๊กไก่ใช้เป็นน้ำส้มแอปเปิ้ลนะคะ อืม แซ่บจี๊ดสะใจ อ๋อเผ็ด ดูเหมือนผู้คงแก่เรียนไงก็ไม่รู้ <laughs> คุณครูกุ๊กไก่ ผู้กลัวน้ำมันกระเด็นใส่ตา มันเคยนะทุกคน น่ากลัวจริงๆนะ เคยทอดอะไรจำไม่ได้แล้ว น้ำมันมันกระเด็นนี่เลย หางตา ตรงแก้มตรงอะไรอย่างเงี้ยหุยเข็ดเลยกลัวมากเลยอะ เสร็จหมดแล้วนะคะ กับข้าวมื้ออร่อยของเรา ผักทอดน่ากินมาก ชิมไปแล้ว เหลือหน่อไม้ทอดที่ยังไม่ได้ชิมนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมพร้อมๆกัน สงสารปลาของกุ๊กไก่มากเลยอะ <laughs> โอ้ยไม่เป็นไร อร่อยชิมแล้ว น้ำซอสนี่ยิ่งอร่อยเลยอะ เดี๋ยวจะมาแกะปลาให้พี่มิกนะคะ มาเปิดดูเนื้อปลา ขาวๆ เอาลืม เดี๋ยวแกะเกลือ ตรงนี้ใส่ถ้วยให้เขาก่อน แกะเกลือใส่ถ้วยเล็กๆ แกะสักนิดนึง เฮ้ย ตกใจหมดเลย นี่แค่นี้ก็พอแล้วนะ เวลามีคนจูงหมาผ่านมาเนาะ หมาหน้าบ้านนี่ก็ เห่าสะดุ้งเลย เราเปิดประตูบ้านทิ้งไว้เสียงก็จะชัดหน่อย นี่ปลาเผาเกลือ เนื้อขาวๆฉ่ำๆทุกคน ลอกเปลือกออกแล้วแบบ เนื้อขาวจั๊วเลย ได้แล้วนะคะ ไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็พอดูได้นะ
Ciuffini.
พี่มิกมาตักผักทอด ดูสภาพโต๊ะ <laughs> เลอะเทอะมากเลยอะ
Eh, mi garba. Ma non è male.
พี่มิกนี่ชอบอาร์ติโชกมากเลย
Mm.
แต่อาร์ติโชกมันอร่อยจริงๆมันเป็นผักที่หวานอะ เวลาเคี้ยวแล้วมันมีความหวาน
Voglio sentire il bambù
บัมบู
perché sono cu-
พระเอกของเราหน่อไม้ทอด
sono curioso.
เอออยากรู้จังเลยว่ามันจะเป็นยังไง น่ากิน นึกถึงมันทอดกล้วยทอดจริงๆนะนี่ โอ้เก็บเร็วเชื้อโรคเดี๋ยวมันกระโดดเกาะ <laughs> อันเนี้ยอ่ะชิมดิ
Ok, ok. Ok,
อ้ำนี่อ้ำ เอลฟีโล
ok.
บัมบู อร่อยมากนะ
A me garba.
เหรอฉันยังไม่ได้ชิมเลยเดี๋ยวฉันไปกินบ้าง
Oh, guarda, è buono. No, buona, brava. Vedi, sono una gominata.
แฮ่
Buono davvero.
ใช่ไหมโอ้ยพูดซะอยากชิมเลย
E tu hai fatto bene a schiacciarlo perché tu gli hai rotto le fibre, si vede diventa un bu'. È buono.
ดาดิฟาเดียวโน
Sì.
ชิมมั่ง
Mi garba davvero.
อืม
Ho detto è buono.
อร่อย
Meglio delle patatine, anzi.
เนาะ พี่มิกบอกอร่อยกว่ามันฝรั่งทอดอีก แบบนี้น่าจะอร่อยมาก เฮ้ยทุกคนมันอร่อยหน่อไม้ต้มแล้วไปทอด หืม เป็นเมนูใหม่ที่ถูกใจมากเลย อันนี้นะคะอาร์ติโชกเนี่ยกับแป้งสาลี มันจะกรอบเบาๆอ่ะเหมือนคล้ายๆเทมปุระ ผู้กายปลื้มแบบนี้มากกว่า เดี๋ยวข้างหน้าจะไม่ขี้เกียจแกะถุงใหม่แล้ว หน่อไม้นี่มันโชคดี เพราะทอดท้ายสุดเอ่อแป้งหมดพอดีไงแป้งที่ผสมไว้ชุบทอดเนาะ เออก็ได้แกะเธอเลย พระเอกจริงๆหน่อไม้วันนี้ ไม่มีแล้วนะคะหน่อไม้ที่ไปเก็บมาครั้งสุดท้ายในตู้เย็นไม่เหลือแล้ว ถ้าทำอาหารครั้งต่อไปก็มีในกระปุกโหลที่ทำถนอมอาหารเก็บไว้กินข้ามปีเนาะ ทิ้งท้ายความอร่อยจริงหน่อไม้ปีนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ลองทำกินกันดูนะ รับประกันความอร่อย